ดูดวงชาวราศีพิจิก ดวงช้างเผือกหนึ่งในล้านที่เจอ อำนาจบุญบารมีวาสนา ชาวราศีพิจิกดวงชะตาธรรมดาซะที่ไหน ท่านเกิดมาท่านรู้สึกเองหรือไม่ ทุกอย่างท่านต้องดูให้ตัวเอง สังเกตตัวเองนะครับ ชาวราศีพิจิกท่านรู้สึกยิ่งใหญ่ไหม ยิ่งใหญ่นะ ความในใจที่ท่านรู้สึกฮึกเหิม รู้สึกหยิ่งผยองมันมีอยู่ในชาวราศีพิจิกนะครับท่านคิดเหรอว่าดวงช้างเผือกจะเป็นคนยอมคน คนอ่อนแอ คนที่ยอมคนไม่หยิ่งผยอง คนที่หยิ่งผยองบ่งบอกถึงว่าเป็นผู้มีบุญนะหนักสักใหญ่นะ แต่ว่าจะดีหรือไม่ดีแล้วแต่เองในชาตินี้นะผมในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาเป็นผู้มีบุญดวงช้างเผือก จะทำอะไรมันเหมือนกับผุดออกมาอยู่ในใจของท่าน จะทำอะไรก็โดดเด่นดวงเหนือกว่าคนอื่นเขา ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ดวงชะตาใช่ธรรมดาซะที่ไหน ได้มีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งเจ็ดไม้เท้า มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา นะผมใช่กลัวใครซะที่ไหนนะผมข้าพเจ้าไม่เคยกลัวใครข้าพเจ้าไม่เคยสนใจข้าพเจ้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคนับดวงชะตาแบบนี้เขาเรียกว่าดวงผู้มีบุญกุศลวาสนา จะทำอะไรก็ตกตำแหน่งผู้มีบุญจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดนับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มนะผมการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีท่านจะได้เป็นที่หนึ่งไม่เป็นสองรองใคร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรต้องอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างนับดวงพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาจะมีเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาปิดกั้นก็นี่แหละ ยิ่งดวงใหญ่ก็ยิ่งเจอศัตรูยิ่งใหญ่ตามไปด้วย แต่ท่านก็ต้องอยู่ให้เป็นสิในเมื่อท่านเป็นช้างเผือกท่านจะต้องต่อสู้กับปีศาจหมู่มาร การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาเป็นไปตามแบบแผนแห่งวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune มันเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร มันจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรท่านควรที่จะต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวหลบหลีกซ่อนเร้น นะผมปัญหาต่างๆที่เข้ามานะทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน ต้องรีบแก้ไขรีบปรับปรุงในโชคชะตา ครับดวงแบบนี้ใช่ธรรมดาที่ไหน ครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ให้ค่าครูหมอซันได้ ขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ รับฟังต่อกันยาวๆ
ดวงชะตาราศีพิจิก สคอร์ปิโอ ประจำเดือน ในช่วงเดือนนี้ชาวราศีพิจิกจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหลายด้านของชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องการงานและการเงิน เนื่องจากดาวพฤหัสบดีเคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งที่ส่งผลดีต่อดวงชะตาของคุณ ด้านการงานและอาชีพ ในเดือนนี้ชาวราศีพิจิกจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในการแสดงความสามารถอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารการตลาดหรืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ จะมีโปรเจกต์สำคัญเข้ามาให้รับผิดชอบ ซึ่งแม้จะมีความท้าทายและกดดันแต่ก็จะเป็นโอกาสทองในการพิสูจน์ตัวเองและสร้างผลงานที่โดดเด่น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะพบกับการขยายตัวของฐานลูกค้าและโอกาสในการสร้างพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆ การเจรจาต่อรองต่างๆ จะประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน ควรใช้โอกาสนี้ในการวางแผนกลยุทธ์ทางธุรกิจสำหรับปีหน้า ผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับตำแหน่งงานที่น่าสนใจ โดยอาจมีการติดต่อจากบริษัทที่คุณเคยสมัครงานไว้ ในช่วงต้นปีการสัมภาษณ์งาน จะราบรื่น และมีโอกาสสูงที่จะได้รับข้อเสนอที่น่าพอใจ ด้านการเงิน ในแง่ของการเงินเดือนนี้ถือเป็นช่วงที่ดีสำหรับการลงทุน และการวางแผนการเงินระยะยาวดวงด้านการเงินของคุณจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ โดยเฉพาะในช่วงหลังวันที่ 15 ของเดือน จะมีโอกาสได้รับผลตอบแทน จากการลงทุนที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายจะพบว่ายอดขายเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวข้องกับความงามสุขภาพหรือเทคโนโลยีลูกค้าเก่าจะกลับมาซื้อซ้ำ และยังมีการแนะนำลูกค้าใหม่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าเพื่อความยั่งยืนในระยะยาว อย่างไรก็ตามต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ในช่วงเทศกาลปลายปีควรจัดสรรงบประมาณอย่างรอบคอบและสำรองเงินไว้สำหรับการลงทุน หรือโอกาสทางธุรกิจที่อาจเกิดขึ้นในต้นปีหน้า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงปลายเดือนคุณจะได้พบกับโอกาสที่น่าตื่นเต้นในการขยายขอบเขตความรู้และประสบการณ์ของตัวเองอาจมีการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการศึกษาที่จะนำมา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีการพบปะกับผู้คนใหม่ๆ จะนำมาซึ่งมุมมองและแนวคิดที่สร้างสรรค์ นอกจากนี้ยังมีสัญญาณบ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างองค์กร หรือธุรกิจที่คุณเกี่ยวข้อง ซึ่งจะส่งผลดีต่อตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณในระยะยาวควรเตรียมตัวให้พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี้ ด้วยทัศนคติที่เปิดกว้างและยืดหยุ่น คำแนะนำพิเศษ 1. ควรใช้เวลาในการวางแผนและจัดระเบียบการทำงานให้เป็นระบบมากขึ้น 2. เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นโครงการใหม่ หรือขยายธุรกิจ 3. ควรระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องการลงทุนขนาดใหญ่ 4. ให้ความสำคัญกับการสร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ทางธุรกิจ 5. ควรจัดสรรเวลาสำหรับการพัฒนาตัวเองและเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ สรุป เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและความสำเร็จสำหรับชาวราศีพิจิก ทั้งในด้านการงานและการเงินแม้จะมีความท้าทายบ้างแต่ด้วยความมุ่งมั่นและการวางแผนที่ดีคุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรค และประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายควรใช้ช่วงเวลานี้ในการวางรากฐานที่มั่นคงสำหรับการเติบโตในปีหน้า และอย่าลืมรักษาสมดุลระหว่างการทำงานกับการพักผ่อนเพื่อให้สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ชาวราศีพิจิกเตรียมตัวรับพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตตลอดเดือนนี้ดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะนำพาโชคลาภ และความก้าวหน้าในหลายๆด้านทั้งการงานการเงินและความสัมพันธ์ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวพิจิกที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและความเข้าใจกันมากขึ้นในความสัมพันธ์ดาวศุกร์ที่โคจรผ่านราศีธนูจะส่งเสริมให้คุณและคู่รักมีความสุข และเข้าใจกันมากขึ้น อาจมีโอกาสได้วางแผนอนาคตร่วมกันหรือตัดสินใจเรื่องสำคัญบางอย่างเช่นการแต่งงานการมีบุตร หรือการซื้อบ้านหลังใหม่ แต่ในขณะเดียวกันดาวอังคารที่โคจรย้อนในราศีสิงห์ อาจทำให้เกิดความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆได้คุณอาจรู้สึกหงุดหงิดง่าย หรือมีอารมณ์แปรปรวนควรระมัดระวังคำพูดและการกระทำพยายามสื่อสารกับคู่รักอย่างเปิดเผยและจริงใจ หากมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นให้พูดคุยกันอย่างใจเย็นและหาทางออกร่วมกัน ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกส่งผลให้ความสัมพันธ์ของคุณแน่นแฟ้นและมั่นคงมากขึ้นคุณและคู่รักจะเข้าใจกันมากขึ้นมีความไว้วางใจ และเชื่อใจกันมากขึ้น อาจมีโอกาสได้เดินทางพักผ่อน ด้วยกันหรือทำกิจกรรมที่สร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวพิจิกที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆดาวศุกร์ที่โคจรผ่านราศีธนูจะเพิ่มเสน่ห์ และความมั่นใจให้กับคุณทำให้คุณดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้มากขึ้น คุณอาจได้พบเจอคนที่ถูกใจในงานสังคมงานเลี้ยงหรือกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆโอกาส ในการพบรักครั้งใหม่มีสูงมาก ในช่วงต้นเดือนให้เปิดใจและพร้อมที่จะทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการเลือกคบหาสมาคมและอย่าเพิ่งด่วน ตัดสินใจผูกมัดกับใครในทันที ดาวอังคารที่โคจรย้อนอาจทำให้คุณรู้สึกสับสน ในความรู้สึกของตัวเองบ้างอาจมีคนเข้ามาในชีวิตหลายคน พร้อมกันทำให้คุณต้องตัดสินใจเลือกในช่วงนี้ควรใช้สัญชาตญาณและความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจให้เวลากับตัวเองในการทำความรู้จักอีกฝ่ายให้มากขึ้น ช่วงปลายเดือนดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีพิจิก จะนำพาโอกาสดีๆในเรื่องความรักมาให้คุณอาจได้พบกับคนที่ถูกใจ และมีความเข้ากันได้ดีอาจเป็นคนที่มีความสนใจหรืองานอดิเรกคล้ายๆกับคุณความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นในช่วงนี้มีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปในทางที่ดีและยั่งยืน โดยสรุปแล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีพิจิก ในเรื่องความรักทั้งคนที่มีคู่และคนโสด จะได้รับพลังงานเชิงบวก และโอกาสดีๆในการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง และมีความสุขขอเพียงเปิดใจเชื่อมั่นในตัวเอง และพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกับคนที่คุณรัก